人類の反撃
เอาละครับ แล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tournament The Grandiose Tournament Grandiose Tournament รอบ แปด คนนะ ก็เป็นคู่แรกครับ รอยมัสแตงเจอกับเอเลน แล้วนี่ครับ แล้วเอเลนครับ ฟันรอยมัสแตงรัวๆจังหวะนี้ แล้วโดนยิงแล้วครับรอยมัสแตงแต่สะทกสะท้านครับ จะมีไฟมาได้เรื่อยๆครับรอยมัสแตงดูครับ สวนกลับไปเรื่อยแล้วหอกสายฟ้าครับเมื่อกี้เอเรนมันก็ไม่โดน เอเรนก็ไปต่อยไปฟันไปต่อย แล้วปืนไรเฟิลมาครับใส่รอยมัสแตงแล้วฟันไปอีกอือหือ โอ้โหแล้วฟันไปครับรัวๆจังหวะนี้แล้วรอยมัสแตงสวนไม่ได้เลยครับ แล้วดูครับอือหือปืนใหญ่มาครับไม่ต้องแปลงร่างเป็นไททันครับ ก็ราวแรกครับเอเลนครับที่เอาชนะรอยมัสแตงไปได้เดี๋ยวมาดูราวที่สอง ราวที่สองจะเป็นยังไงแล้วเจอยิงสวนกลับไปนิดเดียวครับแล้วอือหือ แล้วรอยมัสแตงก็ยิงใส่เอเลนจังหวะนี้แล้วชาร์จมาครับ เอาเราเราชาร์จไปทั้งคู่แล้วเอเลนโอ้โหต้องยิงครับเดี๋ยวเอเลนแปลงร่างเป็นไททันครับแต่เอเลนดูยังไม่แปลงร่างครับแล้วดึงมาจังหวะนี้เจอไฟไปครับเอเลน เอเลนต้องเอาเลือดคืนมาให้ได้ครับแต่เอเลนนี้ยังไม่ได้ใช้พลังเลยนะ มานาสามมานาครับ ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วตอนนี้ยิงครับไม่ได้แปลงเป็นไททันครับแล้วปืนใหญ่ไปครับจังหวะนี้ แล้วฟันมาจังหวะนี้ รอยมาแตงสวนกลับมาได้แล้วชาร์จมาแล้ว ไฟใส่เอเลนไปครับจังหวะนี้ ดีดนิ้วไป แล้วลอยมาแซงไฟมาจังหวะนี้ไม่ถึงครับ แล้วโอ้โห นี่ฮะเราเอเลนดึงใกล้มาจังหวะนี้โดนลอยมาแตงสวนไปครับ แล้วราวที่สามครับราวตัดสินของสองคู่นี้แล้วไฟไปจังหวะนี้ แล้วเอเลนใช้ท่าแล้วเนี่ย
もう
อะไรวะ โอ้แล้วเป็นเป้าแล้วเนี่ยครับเป็นแสงมาเป็นท่าอะไรไม่รู้ครับ แล้วหอกสายฟ้ามาโอ้โหเลือด เลือดนี่คือหายไปเยอะครับลอยมาแซง แล้วไฟครับจังหวะนี้แล้วโดนอีกแล้วครับอืม เอาแล้วเอเลนฟันฟันมาจังหวะนี้ แล้วปืนมาจังหวะนี้อืม เอาแล้ว เอเลนไฟเฟิลใส่ลอยมาแซงแล้วเรียบร้อยครับเป็นเอเลนครับที่เอาชนะลอยมาแซงไปได้ครับในรอบแปดคนสุดท้าย เอาละครับและคู่ที่สองของรอบแปดคนสุดท้ายครับ ก็เป็นตัวละครที่ โอ พี ทั้งคู่ครับสองคนนี่คือ saitama กับอาจารย์ gojo นั่นเอง gojo ซาโตรุครับ แล้วเนี่ยครับเราดูมีการหยั่งเชิงกันครับสองคนนี้โอ้โหแล้วไม่แทบไม่โดน damage กันเลยครับสองคู่ แล้วอาจารย์ gojo เข้ามาเจอ uppercut สวนไปครับเลือดนี่หายไปเยอะ แล้ว saitama เหมือน saitama นี่ชาร์จเคาน์เตอร์อย่างเดียวครับแล้วเจอหมาด้ามาด้าไปครับ โอ้โหแล้วติด ติดกำแพงไป แล้วจะเคาน์เตอร์เหมือนครับอาจารย์ gojo แต่ไม่ได้ครับแล้วจะเข้าไปเตะเจอ saitama อือหือต่อยมาจังหวะนี้ แล้วยังไงอือหือต่อยครับอาจารย์ gojo โจมตีไม่ได้ครับจังหวะนี้เดี๋ยวพยายามจะเคาน์เตอร์ทั้งคู่แต่ก็ไม่โดนโจมตีครับ แล้วจะต่อยอือหือ เอาครับอาจารย์ gojo เริ่มโลกครับจังหวะนี้เจอเคาน์เตอร์ไปอีกครับ แล้วอาจารย์ gojo ปล่อยอือเป็นสายเวท stun saitama ไปได้แล้ว แล้วเคาน์เตอร์อือเรียบร้อยครับ saitama เอาชนะราวแรกไปได้แบบ จะว่าสบายๆก็ไม่ใช่ครับ <laughs> แต่ก็ดูไม่เดือดร้อนอะไรมากครับจะ saitama ครับตอนนี้ครับซาโตรุ gojo ครับกับ saitama ราวที่สอง แล้วเจอต่อยไปครับจังหวะนี้อืแล้วต่อยไปอีก เอาครับแล้วการอาจารย์ gojo ปล่อยอนันต์ไปจังหวะนี้ โอ้โหแล้วต่อยมาได้ครับอาจารย์ gojo แล้ว saitama เคาน์เตอร์อาจารย์ gojo มาอีกจังหวะนี้อืมแล้วเจอต่อยไปครับ เอาครับอาจารย์ gojo
出して。
โอ้โหต่างต่างคนต่างเคาน์เตอร์ครับจังหวะนี้แล้วอือ เอาละครับอือแล้วอาจารย์ gojo พยายามต่อยสวนจะเจอเคาน์เตอร์มาจังหวะนี้จะเจอบอลม่วงขนาดย่อมไปครับ เอาละครับอืออือโอ้โหแล้วโอ้โห combo รัวๆครับอาจารย์ gojo เพื่อเอาชนะในราวที่สองครับโอ้โหแล้ว saitama ไม่ได้สวนครับโอ้โห อาจารย์ gojo ครับพลิกล็อกในราวที่สองครับเพื่อ ต่อชีวิตในราวที่สามได้ ครับราวตัดสินของสองคนนี้ครับ จะเป็นยังไงโอ้โหอาจารย์ gojo ชาร์จต่อยมาอืมสายเวทดำมาจังหวะนี้แล้วต่อยสวน saitama ไปอีก saitama เคาน์เตอร์ไปได้ครับแต่ว่าอาจารย์ gojo ก็เหมือนไม่ค่อยโดน damage
手出して。
แล้ว เขาจะเคาน์เตอร์จังหวะนี้ก็ไม่ได้แล้วเจอต่อยไปอีกอือ saitama ก็สวนไปได้ครับจังหวะตะกี้แล้วเจอบอลม่วงขนาดย่อมไป แต่งท่าเองนะแต่งชื่อท่าเองนะบอลม่วงขนาดย่อม เอาแล้วครับอย่างนี้แล้วอาจารย์ gojo ต่อยแล้วลากมาดามาด้าไปได้ครับ แล้ว saitama saitama โดนพลิกล็อกครับพลิกล็อกกันน่าดูครับเอาจะเจอเคาน์เตอร์มาครับจังหวะนี้ เคาน์เตอร์มาจังหวะนี้แล้วยังไงยังไงแล้ว saitama ไม่เข้าไปโจมตีครับแล้วเจออาจารย์ gojo สวนมาจังหวะนี้เอาแล้วเคาน์เตอร์ครับ saitama แล้วต่อยอือเป็น saitama ครับที่ เอาชนะอาจารย์ gojo ไปได้ครับ เลือดจะหมดอยู่แล้วครับ saitama โอ้โหครับอาจารย์ gojo ก็ตกรอบไปครับรอบนี้ เอาละครับและคุณกินครับกินโทกิ ต้องมาเจอกับลูฟี่ครับ หมวกฟางลูฟี่ของเรา มาครับราวที่หนึ่งครับ ไฟแล้วจังหวะนี้ลูฟี่เข้าไปว้าปล่อยข้างหลังคุณกินครับแล้วคุณกินสแปมเตะมาจังหวะนี้เตะเตะ เตะมาแล้วก็ระเบิดไปครับแล้วก่อสร้างมาครับคุณกินจังหวะนี้ แล้ว โอ้โหแล้วลูฟี่มี combo กลางอากาศครับแต่คุณกินก็สแปมต่อยมาเรื่อยแต่จังหวะนี้ สวนสวนกันไปเรื่อยๆครับแล้วเจอก่อสร้างมาครับติดกำแพงครับลูฟี่จังหวะนี้แล้วเจอหมัดรัวยางยืดไปครับอืม แล้วต่อย โอ้โหแล้วคู่นี้ไม่ค่อยได้ใช้ท่าครับอ้าวแล้วชาร์จแล้วครับจังหวะนี้แล้วชาร์จมาแล้วลูฟี่เต็มก่อนครับลูฟี่กัดมาเป็นเกียร์สี่หรือเปล่าเกียร์สี่ครับจังหวะนี้แล้วเข้าไปต่อย เขาต่อยใส่คุณกินแล้วเจอปาระเบิดไปครับจังหวะนี้แล้ว โอ้โหแล้วเจอต่อยหมัดคู่มาครับลูฟี่ลูฟี่อือหือตุ้ม ลูฟี่ใส่รัวๆครับคุณกินไม่ได้พักหายใจครับจังหวะนี้แต่ลูฟี่ต้องรีบปิดฉากให้ได้ครับเพราะเกียร์สี่ทำให้ลูฟี่เลือดลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้วโอ้โหคุณกินยับไปเลย <laughs> เอาครับเป็น ลูฟี่ครับที่เอาชนะคุณกินไปได้ในราวแรกนะ ราวที่สองครับ ไฟ ไฟมาแล้วหลบมา เหมือนเดิมครับลูฟี่แต่ว่าเมื่อกี้คุณกินรู้ทันนะตอนนี้ก็มาต้องมาวัดกันที่ hand to hand combat ครับ แล้วคุณกินสวนมาก่อสร้างใส่ลูฟี่จังหวะนี้แล้ว เหมือนเคาน์เตอร์ได้ครับคุณกิน ลูฟี่นี่สวนสวนสวนรัวๆครับ แล้วเคาน์เตอร์มาจะเหมือนจะเคาน์เตอร์ครับแต่ก็ กลายเป็นโจมตีใส่แทนครับแล้วก็บูมแมลงดาบไม้ไปครับจังหวะนี้ของคุณกินแล้วก่อสร้างใส่ลูฟี่ครับ แล้ว ลูฟี่นี่ combo combo ลูฟี่นี่มันแรงจริงๆแล้วต่อยไป แล้วบูมแมลงไม้มาครับจังหวะนี้แต่ก็ไม่สะทกสะท้านเท่าไหร่ครับลูฟี่แล้วหมัดรัวยังยืดมาจังหวะนี้ แล้วก็หมัดรัวใส่ รัวๆครับไม่ได้พักหายใจครับคุณกินแล้วซัดหน้ามา แล้วก็หมัดรัวมาอีก คุณกินเคาน์เตอร์อะไรไม่ได้ครับจังหวะนี้แล้วโอ้โหแล้วเรียบร้อยไปครับก็เป็นลูฟี่ครับ ที่เอาชนะไปได้ครับในรอบแปดคนของเรา เอาละครับและไฮไลท์ของวันนี้ครับเป็นอาจารย์เจอลูกศิษย์ครับเดกุเจอกับออไมครับ เป็น One for All ปะทะ One for All ครับแล้วจังหวะนี้เดกุ combo ใส่ออไม คือไม่พูดพร่ำทำเพลงครับใส่ไปก่อนครับอือออไม ออไมต้องตั้งตัวให้ทันครับ เจอลูกศิษย์ตัวเองเตะรัวๆครับจังหวะนี้ แล้วออไม uppercut สวนมาจังหวะนี้โอ้โห ครับ เริ่มได้ครับแล้วชาร์จ One for All มาทั้งคู่จังหวะนี้แล้วเดกุเต็มก่อนครับเดกุก็ One for All ฟูคาวมาจังหวะนี้ แล้ว smash ไปเจอออไม้สวนมาครับแล้ว โอ้โหแล้ว United States of Smash โอ้โหแล้วเดกุหายไปเลยครับ โอ้โหเดกุดูเลือดครับหายไปเลยครับอาจารย์ออไม้นี่ตัวสู้ไปเลยครับผอมไปเลยครับ เราแรกครับออไม้เอาชนะไปได้ครับแล้วเราที่สองมาฟูคาวมาจังหวะนี้ก็โดน uppercut ไปแต่ก็ ยังกันได้ครับเดกุแล้วลาพยายาม lariat ครับออไม้เรากันได้อยู่ดีครับแต่ตะกี้ก็กันไม่ได้นะแล้วชาร์จ One for All มาทั้งคู่แล้วเดกุ smash ไปจังหวะนี้ smash สวนกันทั้งคู่ครับแล้วก็อื้อหือจะเตะมาจังหวะนี้ โอ้โห พากไม่ทันแล้ว <laughs> smash สวนกันไปสวนกันมาแล้วเดกุจะล้มล้างอาจารย์เอาแต่เคาน์เตอร์ท่าเคาน์เตอร์ของออไมไปได้ครับแล้ว smash มาจังหวะนี้ ศิษย์ล้างครูได้หรือเปล่าครับเดกุแล้ว smash ไปจังหวะนี้ พยายามต่อ smash ไปเรื่อยเอา ออไมไม่ได้เข้าถึงเลยครับแล้วเจอ lariat ไปครับจังหวะนี้เดกุ แล้วแล้วโอ้โหแล้วเจอ smash แล้วหลบเคาน์เตอร์มาได้ครับเดกุเดกุแล้ว smash smash นิ้วไปอีก <laughs> พลิกชนะออไมมาได้ครับเดกุในราวที่สองครับ เอาครับแล้วราวที่สามครับ ไฟครับ แล้วพุ่งเข้าไปเจอต่อยสวนกันมาครับเดกุแล้วชาร์จ One for All มาทั้งคู่จังหวะนี้แล้วออไม้เต็มก่อนแล้ว lariat เข้าไปจังหวะนี้ แล้วพุ่งเข้าไป uppercut เดกุอีกไม่ห่วงลูกศิษย์อะไรทั้งนั้นครับออไม้จังหวะนี้ แล้วเดกุ เดกุสวนมาครับแล้ว smash นิ้วไปครับจังหวะนี้แล้วต้องสแปมท่าระยะไกลไปเรื่อยครับเดกุแล้วตอนตอนนี้เลือดออไม้ก็เริ่มทรงๆแล้วเหมือนกันครับแล้วชาร์จ One for All มาทั้งคู่แล้วเต็มมาพร้อมกันแล้วฟูคาวมาจังหวะนี้จะเจอ lariat ครับ โอ้โหแล้วออไม้ uppercut ไปอีกโอ้โหแล้วต่อยเดกุติดไปนู่นเลยครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้แล้ว ออไม้ชาร์จมาจังหวะนี้เต็มก่อนแล้วเข้าไป lariat เดกุ นิ่งไปครับแล้วก็เป็นอาจารย์ออไม้ครับที่เอาชนะลูกศิษย์อย่างเดกุไปได้ในรอบแปดคนนั่นเอง โอ้เหนื่อย